ปรีชายงสว่างอรุณหมายเลขสี่นะครับคาวาซากิ ส่วนหมายเลขหนึ่งของปีนี้ก็ได้แก่ดิเรกอาชาวงศ์
เก็บคะแนนสนามที่หนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ใช่เรื่องเรื่องง่ายๆสำหรับดิเรกอาชาวงศ์ในปีนี้แล้วนะครับหนึ่งเปลี่ยนตำแหน่งไปแล้วนะครับ โอ้ตื่นเต้นมากเลยครับดิเรกอาชาวงศ์นั้นขึ้นปรีชายงสว่างอรุณมาแล้วครับ
เดชาไกรศาสตร์อยู่ที่สามนะครับหมายเลขที่แล้วนะครับสามสี่สนามสุดท้ายนั้นเขาขับเคี่ยวกับปรีชายงสว่างอรุณและเขาได้แชมป์มาทุกสนาม
เราไม่ได้เห็นภาพง่ายๆแบบนี้สามยี่ห้อนะครับฮอนด้าคาวาซากิและยามาฮ่าประกบกันในสามแข่งรถแฟนเซอร์กิตนานมานะครับในรอบจะเรียกว่าในรอบสิบปีก็ได้มาดูที่รถดิเรกอาชาวงศ์นั้นหนีไม่ออกด้วยนะครับ หนีปรีชาไม่ออกครับโอ้ผู้ชมในสนามนี่ต้อง วิ่งสลับกันดูหน้าสนามมันหลังสนามเลยนะครับ
หมายเลขสี่ผู้นำในสองรอบที่ผ่านมานะครับปรีชายงสว่างอรุณเสียอันดับผู้นำให้กับดิเรกอาชาวงศ์ไปแล้ว
เรียกว่าคริสต์มาสพิไลโรจน์หรือสุเมธเลยพระนนทรัตน์นั้นไม่สามารถจะเข้ามาช่วยดิเรกอาชาวงศ์ได้เลยนะครับว่าติดด่านของปรี ในโค้งที่เก้านะครับ ปรีชาเกาะไม่ปล่อยจริงๆ
ถือว่าเป็นผู้นำกันสลับกันนำโดยตลอดอ้าวครับโอ้จะขึ้น
โอ้โหโค้งสิบโค้งสิบเอ็ดเป็นโค้งเอสนะครับ ที่สิบเอ็ดและโค้งที่สิบสองได้ไหมครับไม่ได้นะครับ
โอ้โหดูครับโอกาสสุดท้าย
ไม่แน่นะครับอยู่ข้างในนะครับปรีชายงฝั่งอยู่ในนะครับ
นี่ทางตรงเลยครับโอ้โห นิดเดียวครับแล้วก็ดิเรกอาชาวงศ์กับประเดิมแชมป์สนามแรกในรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีเกรดเอสนุกตื่นเต้นและก็คู่ขี้นะครับทั้งดิเรกและก็ปรีชา